วิธีทำต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ สูตรนี้เด็ดเลยนะคะ อร่อยกลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมแค่เลก็ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำต้มยำกุ้งกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำกุ้งแม่น้ำกันก่อน กุ้งแม่น้ำที่แค่เลใช้วันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำตัวเล็กนะคะ ค่ะขั้นตอนการทำกุ้งแม่น้ำนะคะ ก็แค่เลยจะใช้กรรไกรนะคะในการช่วยค่ะ ตัดหนวดนะคะ แล้วก็ทำการตัดขาเขาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะขี้กุ้งดำๆนี่นะคะ ค่ะแล้วก็ทำให้หมดเลยเนาะ ค่ะเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะคะ ตัดหนวดตัดขาแล้วก็เอาขี้กุ้งตรงหัวนี้ออกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ เมื่อกี้แค่เลยลืมบอกไปเนาะ นี่ค่ะ ตัดหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาทานเราจะได้ทานง่ายเนาะ แล้วเราก็แหวกดูค่ะนี่ค่ะ ถ้าหากว่ามีเส้นคาวนะคะ ก็ให้ดึงออกค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มีเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเราจะไว้แบบนี้เนาะเวลาทานจะได้ปอกเปลือกแล้วก็ทานง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามีเส้นคาวก็ เอาออกด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เสียงนกที่บ้านดังเนาะเพราะว่าแค่เลยออกมาทำคลิปข้างนอกนะคะ ไป เมื่อเราทำกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ แค่เลยบอกก่อนนะคะว่ากุ้งแค่เลยใช้เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะ ถัดไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็มีใบมะกรูด มีข่า มีหอมแดง แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดแค่เลยใช้เป็นเห็ดออรินจิเนาะ ก็จะหั่นเป็น ชิ้นๆท่อนๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นำหม้อมาตั้งแก๊สนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ใส่น้ำเปล่าลงไป จากนั้นค่ะก็ทำการจุดแก๊สได้เลยค่ะ เมื่อเรา จุดแก๊สแล้วนะคะ ถัดไปค่ะจะใส่ข่าลงไป ข่านะคะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ในส่วนของใบมะกรูดจะยังไม่ใส่นะคะ จะใส่ตอนท้ายสุดเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวแค่เลก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ ค่ะเมื่อน้ำเดือดนะคะ แค่เลจะใส่เห็ดลงไปค่ะ เมื่อเราใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ ก็จะใส่กุ้งตามลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่กุ้งลงไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้กุ้งสุกก่อนค่ะ ค่ะ ตั้งไว้ให้น้ำเดือดจนกุ้งสุกนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าเขามีฟองอากาศเราก็ตักฟองออกนะคะ ฟองมันขึ้นแบบนี้เนาะ ค่ะ ถัดไปเราจะใส่น้ำพริกเผาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ค่ะ แล้วต้มยำกุ้งของแคเลนะคะ แคเลจะใส่นมข้นหวานลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อยความนัวเนาะ นี่ค่ะ นมข้นหวานนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นมข้นหวานเนี่ย จะช่วยทำให้ต้มยำกุ้งของเราเข้มข้นนะคะ ส่วนนมจืดเนี่ยเราจะยังไม่ใส่นะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ยจะทำให้นมนะคะ มันแตกนะคะ มันแตกมันนะคะ มันจะเป็นเม็ดๆ มันจะดูไม่น่าทานไม่อร่อยเนาะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่นมจืดลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ แค่เลจะใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ เป็นพริกสดนะคะ ตำพอบุบๆพอเนาะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำกุ้งของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ รสชาติชิมแล้วขาดเหลืออย่างไรเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้สูตรที่ใส่นมข้นหวานด้วยเนี่ย อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ เราจะใช้มะขามเนาะ จะใช้ส้มมะขามนะคะ จะไม่ใช้มะนาวเนาะ ยิ่งเพิ่มความอร่อยไปอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะค่ะ ก็วิธีทำง่ายๆนะคะ ถ้าทำตามแค่เลเนี่ย รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ